มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กระสุนปืนใหญ่ตกใส่ สปป.ลาว ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ เฟซบุ๊ก กองทัพบกทันกระแสรายงานว่ากระสุนปืนใหญ่ตกใส่ สปป.ลาว ฝ่ายไทยขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าว ไทยมั่นใจในความแม่นยำของยุทโธปกรณ์และพุ่งเป้า ทางทหารกัมพูชาเท่านั้น รอการชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้งไทยมั่นใจในความแม่นยำของยุทโธปกรณ์และมุ่งเป้าทางทหารกัมพูชาเท่านั้น กระสุนใหญ่ตกใส่ สปป.ลาว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ